สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนในวันอังคารที่ 30 มิถุนายน 2563 กับดิฉันสุชาดานิ่มนวลนะคะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8 นาฬิกาและ 18 นาฬิกาค่ะ ส่วนช่องทางในการติดตามรับชมนะคะ เข้าไปที่ www.tv5.co.th ค่ะวันนี้ไปเริ่มกันที่ภารกิจของแม่ทัพภาคที่ 2 นะคะ ได้ไปพบปะให้โอวาทแก่ทีมยิงปืนทางยุทธวิธีทัพภาคที่ 2 ที่จะเข้าร่วมการทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีของกองทัพบกค่ะ พลโทธัญญาเกียรติสารแม่ทัพภาคที่ 2 ได้พบปะให้โอวาทแก่ทีมยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพภาคที่ 2 ที่จะเข้าร่วมการทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีในระดับกองทัพบกจำนวน 6 กลุ่ม ในห้วงวันที่ 12 ถึง 17 กรกฎาคม 2563 ณ ศูนย์การทหารราบ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์โดยการทดสอบยิงปืนทางยุทธวิธีกองทัพบกปีนี้ กองทัพภาคที่ 2 ได้มอบหมายให้กองพลทหารม้าที่ 3 โดยกองพันทหารม้าที่ 8 กรมทหารม้าที่ 7 เป็นหน่วยรับผิดชอบในการเตรียมยิงปืนทางยุทธวิธี ซึ่งได้มีการคัดเลือกกำลังพลจากหน่วยขึ้นตรง ด้วยการทดสอบการใช้อาวุธ กระทั่งได้กำลังพลที่มีประสบการณ์ และนักยิงปืนมือใหม่ที่มีผลคะแนนดีเยี่ยมเข้ามาเสริมทีม เก็บตัวฝึกซ้อมจำนวนทั้งสิ้น 33 นาย ประกอบด้วยผู้ควบคุมทีม เจ้าหน้าที่และนักยิงปืน และระหว่างการเก็บตัวได้เตรียมทีมยิงปืนแม่ทัพภาคที่ 2 ได้ให้ผู้บังคับบัญชากำกับดูแลการปฏิบัติอย่างใกล้ชิด รวมทั้งมีการอบรม ถ่ายทอดประสบการณ์ และให้คำแนะนำต่างๆ อีกทั้งยังได้รับการสนับสนุนอาวุธและยุทโธปกรณ์จากหน่วยขึ้นตรงกองทัพภาคที่ 2 ทำให้นักกีฬามีขวัญกำลังใจ มีความมุ่งมั่น ความตั้งใจในการเก็บตัวฝึกซ้อมเป็นอย่างดี และพร้อมที่จะเข้ารับการทดสอบร่วมกับหน่วยอื่นๆในกองทัพบกต่อไป
มีงานมีความรู้ร่วมดูแลแผ่นดิน Fit and Firm เติมเต็มชีวิตลูกผู้ชายตัดสินใจสมัครเป็นทหาร สมัครเป็นทหารได้พัฒนาสมรรถภาพร่างกายเป็นใบเบิกทางสู่ทหารอาชีพ มีโควต้าศึกษาหลักสูตรส่งทางอากาศต่อยอดสู่นักเรียนนายสิบทหารบก ทหารกองประจำการเป็นเป้าหมายแรกที่กองทัพบกจะส่งเสริมและคัดเลือกให้เป็นข้าราชการทหารต่อไป มีงานมีรายได้ตามวิถีใหม่ห่างไกลโควิด มีรอยสักก็สมัครเป็นทหารได้ สมัครเลย 26 มิถุนายนถึง 22 กรกฎาคมนี้ ณ ที่ว่าการอำเภอทุกแห่ง
ช่วงนี้ไปดูบรรยากาศการทยอยแก้ไขหมายเรียกนะคะสำหรับชายไทยที่ได้รับหมายเรียกแบบสด35ค่ะล่าสุดก็ทยอยไปยื่นคำร้องแก้ไขหมายเรียกณหน่วยสัสดีเขตอำเภอที่เป็นภูมิลำเนาทหารกันอย่างต่อเนื่องก่อนจะมีตรวจเลือกทหารกันในวันที่ 23 กรกฎาคมนี้ค่ะ บรรยากาศที่หน่วยสัสดีเขตดินแดงกรุงเทพมหานครชายไทยที่ได้รับหมายเรียกสด35มีจำนวน 545 คนยังคงทยอยเดินทางเข้ายื่นเอกสารขอแก้ไขหมายเรียกเข้าตรวจเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการตามที่กองทัพบกได้เลื่อนการตรวจเลือกทหารกองเกินประจำปี 2563 จากวันที่ 1 ถึง 12 เมษายนของทุกปีเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวนั้นจะสามารถดำเนินการได้ไปจนถึงวันที่ 22 กรกฎาคมพร้อมกับการแจ้งความประสงค์ด้วยว่าต้องการสมัครเป็นทหารต้องการจับสลากตรวจเลือกหรือต้องการผ่อนผัน โดยนายธีรทัศน์สิทธิธรรมรัตน์ผู้ที่เดินทางมาเป็นทหารบกผลัดที่ 1/63 บอกว่าวันนี้ได้เดินทางมาสมัครทหารเพื่อเป็น อยากจะให้เป็นคนที่มีระเบียบวินัยมากขึ้นอีกทั้งกองทัพบกยังได้หยิบยื่นโอกาสต่างๆให้อีกมากมายค่ะ
จากที่ผมเคยถามรุ่นพี่ที่เขาเคยเป็นมาเขาบอกว่ากองทัพบกมีความเข้มข้นในระเบียบวินัยแล้วก็คือตอนนี้ผมเป็นพลเรือนอยู่ก็ไม่ค่อยมีระเบียบวินัยก็อยากจะไปฝึกระเบียบวินัยแล้วก็ไป ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำอยากลองดูเหมือนกัน สัสดีก็เขาก็บอกว่ากองทัพบกหยิบยื่นโอกาสให้ทหารใหม่ที่อยากจะเข้ามา สมัครในตอนนี้มีโอกาสหยิบยื่นให้หลายอย่างทั้งโอกาส สามารถไปต่อยอดเป็นนักเรียนนายสิบได้ นักเรียนนายร้อยจปรได้
สำหรับชายไทยที่จะต้องเข้ารับการตรวจเลือกทหารในปีนี้คือผู้ที่มีอายุ 21 ปีบริบูรณ์เกิดพ.ศ. 2542 กับผู้ที่มีอายุ 22 ถึง 29 ปีเกิดพ.ศ. 2534 ถึง 2541 ที่ยังไม่เคยเข้ารับการตรวจเลือกหรือเคยเข้ารับการตรวจเลือกและผลการตรวจเลือกยังไม่แล้วเสร็จซึ่งการตรวจเลือกนั้นจะมีขึ้นตั้งแต่วันที่ 23 กรกฎาคมเป็นต้นไปจนแล้วเสร็จ กองทัพบกยังคงยืนเคียงข้างพี่น้องประชาชนนะคะล่าสุดก็เข้าไปช่วยเหลือประชาชนจากสถานการณ์โควิด -19 ต่อเนื่องเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายค่ะ กองพันทหารม้าที่ 18 กรมทหารม้าที่ 3นำทหารจิตอาสาพระราชทานชุดช่างออกให้บริการซ่อมเครื่องมือทางการเกษตรให้กับประชาชนและพี่น้องเกษตรกรในห้วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่หมู่ที่ 3 ตำบลชอนไพลและหมู่ที่ 10 ตำบลบ้านโตก อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์โดยเครื่องมือทางการเกษตรที่นำมาซ่อมสามารถใช้การได้ประชาชนในพื้นที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีและขอบคุณทหารที่มาให้บริการซึ่งสามารถช่วยลดรายจ่ายและความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ ส่วนกองบังคับการควบคุมที่ 1 หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่ 4 กองกำลังผาเมืองจัดกำลังพลจิตอาสาเข้าดำเนินการจัดกิจกรรม Army Barber Delivery ให้บริการประชาชนตามบ้านเรือนที่พักอาศัยในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยที่อยู่ในพื้นที่ธุรกันดารโดยมีอุปกรณ์หน้ากากอนามัยและเจลแอลกอฮอล์ล้างมือไว้ให้บริการณศาลาอเนกประสงค์บ้านห้วยป่าห้อมหมู่ 5 ตำบลทุ่งข้าวพวงอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งประชาชนก็ได้กล่าวขอบคุณทหารที่ได้ออกมาให้บริการตัดผมฟรีถึงที่บ้านเพื่อลดรายจ่ายและไม่ต้องเดินทางไปตัดผมถึงที่ร้านเป็นการลดความเสี่ยงในการติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยค่ะ นอกจากการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะคะทางกองทัพบกยังได้ส่งหน่วยทหารเข้าไปดำเนินการสร้างซ่อมแซมบ้านให้กับผู้ยากไร้เพื่อดูแลให้พวกเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ กองพันทหารม้าที่ 28 กองพลทหารม้าที่ 1 นำชุดช่างทหารจิตอาสาพระราชทานประสานความร่วมมือกับผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้านและประชาชนจิตอาสาในพื้นที่ตำบลบ้านกลางตำบลช้างตะลูดอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกันสร้างบ้านให้กับผู้ยากไร้ที่ประสบปัญหาความเดือดร้อนในด้านที่อยู่อาศัยตามโครงการบ้านกาชาดรวมน้ำใจชาวเพชรบูรณ์จำนวน 2 หลังคาเรือน โดยกำหนดระยะเวลาในการก่อสร้างตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายน ถึง 3 กรกฎาคม 2563 โดยสร้างบ้านให้แก่นางรัตนาศรีพิมพ์และนางสาวสุภัตราจันคำ ปัจจุบันการก่อสร้างคืบหน้าไปแล้วประมาณ 80% ค่ะ ส่วนกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 20 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 21 ได้นำทหารจิตอาสาพระราชทานร่วมกับเทศบาลตำบลทุ่งยั้งอำเภอลับแลและประชาชนจิตอาสาตำบลทุ่งยั้งร่วมกันทำการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านเรือนให้กับนางสาวสมนัทคำมูลณบ้านเลขที่ 61 หมู่ที่ 6 ตำบลทุ่งยั้งอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์เป็นกลุ่มของผู้สูงอายุและมีโรคประจำตัวนะคะประสบกับปัญหาความเดือดร้อนในการดำเนินชีวิตประจำวันอีกทั้งสภาพความเป็นอยู่ก็ยากลำบากปัจจุบันได้ดำเนินการซ่อมแซมปรับปรุงบ้านพักให้กับผู้ยากไร้คืบหน้าไปแล้วกว่า 70% และเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตสภาพความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบให้มีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นค่ะ พักสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามภารกิจของกองทัพกันต่อค่ะ
มหันตภัยเชื้อร้ายโควิด -19 โจมตีและเข้าทำลายทุกอย่าง ทั้งเศรษฐกิจ สังคม วิถีชีวิต แต่ความสวยงามของความเป็นไทย วัฒนธรรมอันดีงาม ความมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่จะเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ร่วมส่งต่อกำลังใจอย่างไม่สิ้นสุด เราจะผ่านฝันร้ายนี้ด้วยความแข็งแกร่งของคนไทยไปด้วยกัน
ช่วงนี้นะคะมาดูภารกิจของกองทัพกันต่อค่ะทางกองทัพบกนะคะได้เปิดโอกาสให้ทหารกองประจำการที่สมัครใจอยู่ต่อหลังปลดได้เข้าศึกษาในหลักสูตรส่งทางอากาศเพื่อต่อยอดสู่การเป็นนักเรียนนายสิบเพื่อสร้างเส้นทางการรับราชการให้กับทหารกองประจำการรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานค่ะ
ที่เห็นอยู่นี้คือการทดสอบสมรรถภาพร่างกายของทหารกองประจำการที่มีอายุรับราชการในกองประจำการมาไม่น้อยกว่า1ปีและอายุไม่เกิน 24 ปีเพื่อคัดเลือกผู้ที่จะไปเรียนหลักสูตรส่งทางอากาศในการจะเข้าเป็นนักเรียนนายสิบทหารบกเหล่าทหารราบประจำปี 2564 ตามนโยบายของพลเอกอภิรัชต์ คงสมพงษ์ผู้บัญชาการทหารบก ที่มีการแบ่งโควต้ามาให้จำนวน 560 อัตราโดยปีนี้ถือเป็นปีที่พิเศษเพราะได้มีการเปิดโอกาสให้ทหารกองประจำการจากทุกหน่วยมีสิทธิ์สมัครเข้าศึกษาหลักสูตรส่งทางอากาศได้จากเดิมที่มีให้เฉพาะเพียงบางเหล่าเท่านั้นโดยพลทหารชัยยศกล่าวว่าแม้ตัวเขาเองจะจับได้ใบแดงมาเป็นทหารแต่ก็รู้สึกมีความภาคภูมิใจที่ได้เข้ามาอยู่ในรั้วของกองทัพและเป็นทหารเพราะการฝึกต่างๆและการดูแลจากผู้บังคับบัญชานั้นทำให้ตัวเขาเองมีระเบียบวินัยมีความรับผิดชอบที่มากขึ้นจึงได้เข้ามารับการทดสอบในครั้งนี้เพราะอยากรับราชการต่อเพื่อครอบครัว
ที่ผมมาสอบวันนี้ ก็เพราะว่า แม่กับพ่อผมครับ พ่อผม ท่านเสียไปเมื่อ2 ปีแล้วครับแล้วถ้าผมเรียนอยู่แล้วผมยัง ค้าขายหรือว่าผมทำอาชีพผมไม่แน่ใจว่ามันจะให้ค่ารักษาพยาบาลพอที่แม่ที่เริ่มแก่ไปหรือเปล่าครับ แล้วมาว่ามันเป็นความฝันของพ่อผมแล้วก็ครอบครัวผมที่อยากเห็นลูกชายคนเดียวในตระกูลรับราชการด้วยครับ
เช่นเดียวกันกับพลทหารไกรวิทย์ที่กล่าวว่าอยากจะทำเพื่อครอบครัวเนื่องจากที่บ้านนั้นตั้งความหวังไว้สูงและครั้งนี้โอกาสก็ได้มาถึงแล้วจึงอยากที่จะไขว่คว้าโอกาสนั้นเอาไว้
พ่อหวังไว้สูงครับเขาอยากให้เป็น ถ้าได้เขาก็คงภูมิใจครับคือครั้งหนึ่งเราได้ ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ครับ เราก็ไม่รู้จะตอบแทนเขายังไงวันนี้เรา ถ้าเราติดตรงนี้ไปเราได้สวัสดิการทั้งตัวเราด้วยตัวเขาด้วยทั้งครอบครัวเราเนี่ยครับมันดี มันดีต่อตัวเราทั้งหมดเลย
สำหรับการทดสอบเพื่อเข้าเรียนหลักสูตรส่งทางอากาศในการจะเข้าเป็นนักเรียนใน10เหล่าทหารราบของกองทัพบกในครั้งนี้นั้น ผู้เข้ารับการทดสอบจะต้องผ่านเกณฑ์การทดสอบสมรรถภาพร่างกายใน 5 ท่า ประกอบด้วยสถานีที่ 1 ดึงข้อเกณฑ์ผ่าน 9 ครั้ง สถานีที่ 2 ลุกนั่งเกณฑ์ผ่าน 50 ครั้ง สถานีที่ 3 ดันพื้นเกณฑ์ผ่าน 32 ครั้ง สถานีที่ 4 วิ่งระยะทาง 2 ไมล์ไม่เกิน 18 นาที และสถานีที่ 5 ว่ายน้ำระยะทาง 100 เมตร ในเวลา 2 นาที 35 วินาที โดยทุกกองทัพภาคได้ดำเนินการไปตามเกณฑ์ที่กรมยุทธศึกษาทหารบกได้กำหนด
วันนี้รู้สึกภาคภูมิใจครับที่ได้มา สอบเทสร่างกายครับ เพื่อเข้าเรียนหลักสูตรส่งทางอากาศนะผ่านแล้วก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ เสร็จจากนี้ก็ จะเป็นการเข้าเรียนครับต่อไปครับเพื่อเป็นแนวทางในการรับราชการที่ดีครับ รู้สึกดีใจอย่างยิ่งครับ
และทั้งหมดนี้ก็คือเส้นทางครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชายที่จะได้รับราชการทหารทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาติ การเริ่มต้นจากทหารกองประจำการก็ถือเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่สามารถต่อยอดสู่นายทหารประทวนเพื่อนำไปสู่การสร้างความภาคภูมิใจในชีวิตของตัวเขาเองและครอบครัว ทีมข่าวทหารททบ 5 รายงาน
นี่ก็คือโอกาสที่กองทัพมอบให้นะคะหมดเวลาแล้วกับรายการเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชนเราจะลากันไปด้วยบทเพลงทหารแห่งแผ่นดินวันนี้สวัสดีค่ะ
เกิดมาเพื่อเป็นรั้วของแผ่นดิน หยัดยืนด้วยชีวิตที่ห้าวหาญ จะไม่กลัวยากเย็นจะไม่เกรงภัยพา พิทักษ์แดนดินถิ่นบ้านที่ผูกพัน เกิดมาด้วยมีหัวใจทหาร มั่นในปณิธานที่ใฝ่ฝัน จะให้ชาติดำรงปกป้ององค์ราชัน ให้ร่มเงายัง ร่มเย็นสืบไป
ทบ5นำคุณค่าสู่ทุกผู้คนให้ไกลทัดเทียมสากลนี่คือตัวตน